มึงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
หลาย ไปยากเลย
มื้อนี้ก็มีลูกค้าจากทางบ้านงูเหลือมเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เพิ่นมา อุดหนุน ต้นหญ้ามูลาโต้2สิเอาไปเฮ็ดพันธุ์
ไปขั้นนี้
ซึ่งเฮาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆพุ่นลงบ้านเขาไปพุ่น <laughs>
ไปบ้านควายไปถามเขาตาก็ย่ายอยู่หั่น
ค่ะพิกั
อันบ้านน้องหินนี่ไปพนะเอาแม่ตุพนะแม่ข่อยไปบอกบ้านข่อยมาเอาข่อยแม่นบ่นี่
ดนี่ก็คือ บ้านคอยแม่นพิกัดนี่ก็คือบ้านคอยตำบลหนองหินอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะเด้อ
เงินยาโลสิ
บ่ว่าแม่นดอก
เอ้
นี่เอาก่อนนี่อีก
ตัวนี้
นี่แหละเพราะว่าข่อยเป็นผู้คุกคีอยู่กับวงการหญ้ามา4-5 ปีข่อยแยกออกหมดปลูกมาทุกหญ้าหรอจังได้มา
เอาเดี๋ยวไปผสมกับบัดนี้ดอกยามฝนตกกัน พุ่นละสวนพุ่นละสวนพอยี่วันพุ่นละ
จ้ะ
หญ้านี่เป็นแต่อันหญ้านี่มันงามตัวนี้เนาะคือกันเนาะ
ลูกค้าขุดเองเลยเด้ค่ะนี่โอ้ยขุดเอง
เองเลยค่ะ เองเลยค่ะเดี๋ยว
คันมาฮอดหมองเฮาก็สิเทิงแจกเทิงแถม
จ้า
ได้ให้งามๆคุณแม่นี่
เจ้าของสวนใจดีดอกคุณแม่นี่
เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณแม่จักหน่อยซื้อว่าจังไดค่ะ
เอาซื้อเหรียญซื้อ
<laughs>
คุณแม่ย่าแม่ย่า
ซื้อ อยู่ค่ะอยู่บ้านใดค่ะ
บ้านงูเหลี่ยมค่ะ
บ้านงูเหลือมตำบล
ดงแดงอำเภอจตุ
อำเภ อจตุนะคะอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
ซึ่งเป็นเขตแดนกับอำเภอเมืองสวงนะคะ มื้อนี้คุณแม่เพิ่นก็มา
สวนหลายพวกจะได้ปลูก เอาแบบนี้
อุดหนุน ขอตะกร้าหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะหลงเพราะว่ามันมีเวลาขุดแล้วหลง
ติ
มือมันแห้งจังเห็น <laughs> เอาตะกร้ามาใส่ไว้
เอาสองกอบ่แม่นติขุดได้สามกอแล้วบ่
นี่เอาก้อนนี้อีกค่ะ
จักแล้วว่าไม่กอเดียวโอ้ยตายมาซื้อหญ้าก็ได้ลงเฟซละข่อยโอ้ยคือคักแต่เฮา
เดี๋ยวลงสดเดี๋ยวลงฮอตเฟซ
ข่อยสิมาเอาพี่ละข่อยไปถางสวนข่อยก่อน
ลงเฟซลงไลน์เลยเด้อ
ติ
ว่าสั่นมันหลงค่ะคันบ่นี่
แม่นี่หลีเอาใส่ยัง
มันคือกันนั่นอีกกอหนึ่งอ่ะ
โอ้แม่นี่หลีสามกอสามกอคุณแล้วสามกอ
นั่นอีกกอหนึ่ง
อาศัยพี่สาว
นี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง หญ้ามูลาโต้2นี่ เป็นหญ้าที่
ถ้ามาในตู้ข่อยตู้กวงไปไกลเนาะเอ้ยข่อยว่าสิไป
ทนต่อความแห้งแล้ง
ข่อยว่าสิไปกาฬสินธุ์ ละผู้ขับรถบ่มีใบขับขี่
บ่ฮู้จักว่าอยู่นี่
มีโปรตีน 12-14% นะคะตามข้อมูลทางวิชาการเพิ่นบอก นะคะ ชื่อว่าหญ้ามูลาโต้2ซึ่งเฮาจะขยายพันธุ์โดยการ หว่านเมล็ดก็ได้
สันออกแน่
โดยการ โดยปลูกด้วยท่อนพันธุ์ก็ได้ นี่เอาได้มองได้ที่เอาเลยแม่ เฮาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดก็ได้ด้วยท่อนด้วยต้นพันธุ์ก็ได้
ยังว่ามีในเมานี่เด้
แต่ว่าอยู่สวนของเฮานี่เฮาก็ขยายด้วยต้นพันธุ์ของเฮา เฮามีหลายแปลงค่ะหลายแปลงหลายสวน อันนี้ สวนนี้นี่คือสวน แปลงดังเดิมที่เฮาปลูกแต่ที่แรกๆหญ้ามูลาโต้2นี่มันสิเป็นหญ้าลูกผสมระหว่าง หญ้าลูซี่
หญ้าลูซี่เนาะ
ค่ะคือหญ้าลูซี่แต่ว่าคุณสมบัติจะดีกว่าหญ้าลูซี่
หญ้าจะได้คือหญ้าลูซี่ค่ะ
เรื่องกับม่วนละตู้แล้วก็
นั่นล่ะลูซี่ข่อยมาวานอยู่
เพราะว่า
ว่าแล้วบ่เกิดบ่เกิด
เขาสิแตกกอดีค่ะมูลาโต้2นี่แล้วก็
มันสิมีบอมบาซ่า
พ่อไป
เขาก็สิ แตกกอดี
เล่าให้หลายดอกให้หลายอยู่สมมุติว่าซื้อ400ไหม พอหรือยัง
ไปขุดปลาไหมอีกไปบ่ไปเอาพี่
เอาหลานไปเนี่ยอุ้มไป
บ่หลานเอาไว้นี่ล่ะเอาไว้ห่มล่ะเจ้าไปเอาพุ่นไป
มาขาไป
บา ดนี้ก็สิพาเราไป โอ้ มีอย่างที่ลูกค้าขุดเอง
โอ้ย
เอาไปเลยถึงแจกถึงแถม
ปลูกรถ เราแถมให้หลายดอกว่าใจดี
ใจดี
เดี๋ยวไป
เฮาก็
ใจดีคนกันเองคนกันเอง
ค่ะเกษตรกรนำกัน
มาจากเลี้ยงงัวแล้วเขาว่าอีแม่เจ้าบ่มีผู้ใดเลี้ยงซอยเจ้าคือเลี้ยงกูอยากเลี้ยงเนาะซั่นเนาะ
นำมาพี่เฒ่าแม่ นี่ล่ะคันอัน แดดมาแดดมันก็สิจังซี่ล่ะ
มากันมักเลี้ยงงัวไหม คนว่าตะข่อยตะ
นี่เอาเลยแม่หาเอาหม่องใดที่มันที่ๆกัน
อัน
ก้นอ้อมก้นอ้อมไปเลยค่ะ
น้าเจ้าก็ไปไถ หลานเจ้าก็เลี้ยงเอาเฮ็ดจังไดล่ะ เขาก็อยากเลี้ยงเขาก็อยากเลี้ยงงัวเนาะข่อยมันนี่ คันข่อยมีสวนหญ้านี่ข่อยสิมาคักเลย สวนหญ้าผัวข่อยบ่อยู่
ก็สิขุดอ้อมซะก่อนได้แม่
นะ
ขุดอ้อมขุดอ้อม อันแปลงนี้เป็นแปลงใหม่ค่ะนี่อายุเพิ่งจะได้3 เดือนกว่า
บ่ได้เฮาเคียงตัดได้บ่เฮามือเกี่ยว เกี่ยวเฮาตัดได้บ่
เคียงตัดก็ได้แต่ว่าคัน มันสิบ่ดีปานใดว่าเอามือเกี่ยวนั่นล่ะดี
จังแล้ว
ก็เกี่ยวคันบาดเกี่ยวก็เกี่ยวให้มันอัน เสมอดินนั่นล่ะค่ะคือเกี่ยวให้มันติดอันนี้มันเลยติด
ติดดินเลยติ
ติดโคนติดหยัง เอาเคาะดินออกจักหน่อยกันแหม นี่ล่ะค่ะ
เอาจังค่อยสิสั่นออกก็ได้
วิธี ขุด
ข่อยไปตีดินอยู่หมู่บ้านข่อยไปตีไว้ซั่นดิ
วิ ธีขุด ต้นพันธุ์ หญ้ามูลาโต้2
ที่แต่ว่าฮ้อนมื้อเช้าก็สิสวยนั่นมา หนึ่งเขาเฮ็ดกับเขาแล้วบัดนี้เจ็ดเบิดแล่นมาเก็บเจ็ด
ก่ อนสิปลูกนี่ก็ให้ตัดใบก่อนเด้อเฒ่าแม่
ตัดใบติ
ตัดใบมันออกคือเฮาสิดำนานี่แหม
โอ้เอาแต่ต้นมัน
แม่นเอาแต่ต้นมัน
ฮะ
บ่ภาษาไปเอาพุ่นมันอยู่นอก ต้นมันก็มีอยากจะไปขุดจังไปขุดอยู่นอกค่ะ นี่มาเอาทางนี้นี่มองได้สิที่เฒ่าแม่เอา มองได้ที่เอาออก ที่ขุดอ้อมขุดอ้อมแม่ขุดอุด
น้องละ คัดอันขันขาร้านเคย กูพาไปเองว่าซั่นดอก
อันเฮาก็ขุดส่งทางไกลและไกลล่ะค่ะเฮาก็ส่งกับแฟนโฮมกันส่งทางไกลก็ได้ก็สิมีก็สิให้น้องคนงานเขามาขุดให้ว่ามื้อนี้เพิ่นประสานเขาบ่ได้ซะ พอดีมื้อวานนี่เขาไปซอยงาน
ยังดอกพูดเอาก็ได้ดอกบ่หลาย
ก็เลยคิดว่าโอ้ยจั่งใดน้อ
เป็นรถยนต์กับพ่อว่าสิได้
เอาไปปลูกใหม่ๆนี่ให้นี่ก่อนเด้อแม่เอ้ย ให้หดให้มันติดจับก่อน ให้มันติดจับแล้ว
อันปลูกก่อน
มันบ่นี่
เฮาบีเป็นนั่นแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นอย่าพาเอาต้นเดียวเอาจักสองต้นเด้อสองสามต้น ห้ามันตายนะคือเฮาดำนานี่ล่ะ
คือเฮาเดินหน้าแล้วเนาะ
คันอยากให้ดีก็ห้องพื้นด้วยปุ๋ยคอกซะก่อน ระยะห่างการปลูกกะ50เซนคูณ50เซนเด้อ
อันคนบ่คนคือเฮาปลูกกล้วยบ่คือเหน็บกันเลย
ค่ะ ค่ะ 50เซนคูณ50เซนแล้วก็รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกจักหน้อย แล้วก็หดน้ำให้ติดจับคันเขาได้ติดแล้วเฮ็ดได้เขาก็บ่ตายดอก
เดี๋ยวเบิ่งแม่นอยู่นี่เดี๋ยวคืออยู่นี่
บ่ตายแต่ว่าสาเหตุที่เฮาต้องหดนี่ก็คือหดแค่อาทิตย์ละเทื่อก็เพราะว่าเฮาเกี่ยวให้งัวกินแหมค่ะ
หญ้าเนี่ย
โอเค นี่คือการขุดมาเอาออกมาไปเอาทางพุ่นอีก จะเอาไป
คุณนี่ผู้เพิ่นเบิ่งเฟซ
นี่เนาะ
เบิ่งอัน
หญ้ามูลาโต้2
เฟซในหยัง